เพิ่มโอกาสของคุณในการได้รับการยอมรับให้ตีพิมพ์ด้วย Proofreader Pro AI ซึ่งเป็นโปรแกรมแก้ไข และพิสูจน์อักษรทางวิชาการชั้นนำของโลกที่ใช้ เอ ไอ แก้ไขงานเขียนของคุณโดยแก้ไขปัญหาทางภาษาเช่นไวยากรณ์ความชัดเจนความสอดคล้องโครงสร้างประโยคการเลือกใช้คำทางวิชาการ และการอ่านได้โดยรวม ยอมรับหรือปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกิดขึ้นคุณสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ด้วยฟีเจอร์ติดตามการเปลี่ยนแปลงในตัว คุณยังสามารถดำเนินการประมวลผลข้อความอื่น ๆ ได้ด้วย สรุป อธิบายความ ขยายข้อความโดยเพิ่มจำนวนคำทั้งหมด ปรับการอ้างอิง แปล และอื่น ๆ อีกมากมาย คุณสามารถแก้ไขข้อความได้ในทุกภาษา และยังเปลี่ยนอินเทอร์เฟซผู้ใช้เป็นภาษาเฉพาะได้อีกด้วย ทดลองใช้ฟรีวันนี้